เริ่มได้เก็บเกี่ยวแล้วครับแปลงนี้แปลงแรก อีกครับ โคลาห้องให้ครับผมตรงรวงท้องแล้วเหลืองหมดแล้วครับ ข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุด หอมที่สุดคือทุ่งกุลาครับผม นั่นครับห่วงใหญ่ๆงามๆน้องครับ เออ ได้ขึ้นครับบ่พ้นให้นี่ ได้ขึ้นบ่ให้นี่ ดีครับท่านเลยก้อนปีนี่
ปีนี้สิหัดให้มันเป็นอยู่
เอามันเป็นเล่นบ่ นี่ครับพันพ้นครับอันนี้เจ้าของหน้าครับนี่เจ้าของหน้ามาเองครับมื้อนี้ เจ้าของหน้า ขายเม็ดบ่ครับ <laughs> เจ้าของหน้าเป็นสไปเดอร์แมนบ่สไปเดอร์แมนก็เฮ็ดหน้าได้ครับผมนี่กินเขาคือกัน ผ่านพ้นเปลี่ยนจากการใส่เบ็ดแล้ว อ้าวแฟนนี้ว่าสไปเดอร์แมนเจ้าของหน้า ปีนี้จะเอาให้เป็นเลยมันบ่ ปีนี้จะเอาให้เป็นเลยปีนี้ เออบ้านพ้นสิขับให้เป็นเลยปีนี้ เป็นบ่าวแล้วบ่ค่อยได้ใส่ บ่ค่อยได้ลงทงแล้วปีนี้พาไปห่างหนูเลยเด้ออ้อมหนูเด้อปีนี้ อ้อมหนูปลาแดก แฟนแฟนเตรียมติด
หนูหลายอยู่ปีนี้
แฟนแฟนเตรียมติดตามบ้านพ้นเลยครับอ้อมหนูใส่ปลาแดก
ปีนี้หนูหลายอยู่
ปีนี้หนูหลายมันว่า อ่า
มาใส่เบ็ดมาใส่เบ็ดเต็มไว้ไว้หลาย
เออ